สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ ว่าในช่วง 1 จนถึง 10 กรกฎาคม 2565 นี้ คนเกิดวันอาทิตย์จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องบอกว่าการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายภาพรวมดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ทั้งหลายนะครับ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วให้คนเกิดวันอาทิตย์นั้นดูเป็นแนวทางนะครับสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ จะได้เป็นการไม่พลาดนะครับ ในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ เอาล่ะครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์ครับ 1 จนถึง 10 กรกฎาคม 2565 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับ ต้องบอกว่าดวงการงานของคนเกิดวันอาทิตย์นั้น ในช่วง 1 จนถึง 10 กรกฎาคม 2565 นี้นั้น เป็นช่วงเวลาที่การงานจะโดดเด่น การทำงานการทำสิ่งต่างๆ นั้นประสบความสำเร็จ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับ ในเรื่องของการทำงานการทำสิ่งต่างๆครับ ต้องบอกว่าไพ่ราชาแห่งคทานั้นจะพูดถึงการทำงานที่เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จได้ แล้วก็ในการทำงานการทำสิ่งต่างๆนั้นทำอะไรก็มักจะเป็นดีทำอะไรก็มักจะเกิดผล เพราะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลือ คอยให้การสนับสนุนคุณในเรื่องของการทำงานการทำสิ่งต่างๆนั่นเองนะครับ ไพ่ The Alchemist นะครับ หรือว่าไพ่ The Magician ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้น มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะต้องจับงาน2งานทำงาน2อย่าง หรือว่าทำงานหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันนะครับ เป็นช่วงเวลาที่มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆที่เข้ามา เป็นช่วงเวลาที่อาจจะได้เริ่มต้นกับโครงงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆหรือมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นในดวงชะตาการงานเปลี่ยนแล้วดีเปลี่ยนแล้วได้ขยับขยายหน้าที่ความรับผิดชอบนะครับเปลี่ยนแล้วนะครับได้รับผิดชอบงานที่สำคัญสำคัญมากไปกว่าเดิมเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์ก็ว่าได้นะครับในช่วง 1 จนถึง 10 กรกฎาคม 2565 นี้เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้นมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องงานไพ่เดอะสตาร์จะพูดถึงการได้รับข่าวดีในเรื่องงานการได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานการที่จะได้เริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆหรือได้เห็นสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในดวงชะตาการงานของคุณก็ในช่วงนี้แหละครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการงานช่วงหนึ่งเลยก็ว่าได้สำหรับใครที่รองานไว้สมัครงานไว้หางานอยู่นะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาในช่วง 1 จนถึง 10 กรกฎาคม 2565 นี้ต้องบอกว่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้งานนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ดวงชะตาการงานของคุณเปิดกว้างให้กับคุณแล้วที่เหลือก็คือความมุ่งมั่นความตั้งใจของตัวคุณเองนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมทำให้เต็มที่นะครับไม่ว่าจะเป็นการตั้งใจหางานตั้งใจสมัครงานนะครับโอกาสดีๆจะเข้ามาก็ในช่วงนี้แหละครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมเต็มที่กับการหางานกับการสมัครงานนะครับถ้าใครที่กำลังรองานอยู่นะครับหรือว่ากำลังหางานอยู่ก็ขอให้เต็มที่ในช่วงนี้ครับเอาละครับดวงชะตาการงานผ่านพ้นไปเรามาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับวัน 1 จนถึง 10 กรกฎาคม 2565 นี้ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับในช่วง 1 จนถึง 10 กรกฎาคม 2565 นะครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ในช่วงนี้ต้องบอกว่ามีทั้งเรื่องที่ดีแล้วก็มีทั้งเรื่องที่อาจจะต้องระวังนะครับในเรื่องที่ดีนะครับต้องบอกว่าไพ่หนึ่งเหรียญเราจะพูดถึงความโชคดีในเรื่องเงินนะครับการที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้นมีเกณฑ์ที่จะมีรายได้เพิ่มผ่านเข้ามาในช่องทางใหม่ๆหรือว่ามีโอกาสใหม่ๆในการหาเงินเข้ากระเป๋านั่นเองเรียกได้ว่าก็เป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะมองเห็นช่องทางมองเห็นโอกาสในการที่จะสร้างรายได้ให้กับตัวเองผ่านช่องทางใหม่ๆการมีเงินเพิ่มขึ้นผ่านเข้ามาในช่องทางที่ไม่คาดคิด ไม่คาดฝันมาก่อน หรือการที่ได้รับโอกาสดีๆในเรื่องเงิน การได้พบกับความโชคดีในเรื่องเงินก็เป็นได้เช่นกันนะครับ ในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ในเรื่องที่ต้องระวังนะครับไพ่เก้าคทาเราจะพูดถึงการเตือนให้ระวังในเรื่องของการเงินในช่วง 1 จนถึง 10 กรกฎาคม 2565 นี้ การเงินมีเกณฑ์ที่จะรั่วไหลได้ การเงินมีเกณฑ์ที่เมื่อมีเงินเข้ามาก็มักจะมีเหตุให้ต้องใช้ต้องจ่ายออกไป เก็บเงินกับตัวไม่ค่อยอยู่ ช่วง 1 จนถึง 10 กรกฎาคมนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้น มีรายจ่ายเยอะมีรายจ่ายมากกว่าปกติ เพราะฉะนั้นจะต้องระวังในเรื่องของสมดุลรายรับรายจ่ายให้ดีนะครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ไพ่ The Devil ไพ่ใบนี้จะเตือนให้ระวังในเรื่องของการโดนโกง การโดนเอาเปรียบจากผู้คนในเรื่องเงินเงินทองทองนะครับ ถ้าเป็นคนที่ทำกิจการส่วนตัวค้าขาย ต้องระวังในเรื่องของการโดนโกง การโดนยักยอกนะครับถ้าเป็นคนที่เป็นลูกจ้าง เป็นพนักงานบริษัท เป็นพนักงานออฟฟิศนะครับ เป็นคนที่รับจ้างนะครับ ต้องระวังในเรื่องของการโดนโกง หรือว่าโดนเอาเปรียบในเรื่องค่าแรงจากนายจ้างก็เป็นได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดี ช่วงนี้อย่าให้ใครยืมเงินนะครับ เพราะฉะนั้น ต้องระวังนะครับ ถ้าให้ใครยืมเงินไปแล้วเนี่ยระวังจะไม่ได้คืนได้นะครับ คนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลายในช่วง 1 จนถึง 10 กรกฎาคม 2565 นี้ การเงินต้องระวังให้มาก มีสติในการใช้จ่ายนะครับ ส่วนในเรื่องของโชคลาภนะครับ ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภกับเขาอยู่เหมือนกันนะครับ ดวงโชคลาภเปิดกว้างนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมีไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมาเนี่ย เราจะพูดถึงการที่บางท่าน คนเกิดวันอาทิตย์บางท่าน มีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภก้อนใหญ่กับเขาด้วยสำหรับใครที่ดวงชะตานั้น เรียกได้ว่าเต็มเปี่ยมไปด้วยบุญบารมีที่สะสมไว้นะครับ ก็จะถึงคราวที่จะมีโชคลาภกับเขาล่ะครับ คนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลายครับ เอาละครับ ดวงชะตาการเงินในช่วง 1 จนถึง 10 กรกฎาคม 2565 นี้ผ่านพ้นไปนะครับ ใช้เงินอย่างมีสติรอบคอบให้มากในทุกๆการใช้จ่ายนะครับ มีเงินเข้ามาก็อย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้าง ว่า 1 จนถึง 10 กรกฎาคม 2565 นี้ ดวงความรักของคนเกิดวันอาทิตย์นั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับในช่วง 1 จนถึง 10 กรกฎาคม 2565 นะครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ครับ1 จนถึง 10 กรกฎาคม 2565 นี้ความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันอาทิตย์เปิดไพ่ขึ้นมาไพ่ The Hangman จะพูดถึงสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่น่าอึดอัดใจเรียกได้ว่าต่างฝ่ายต่างเกิดความไม่สบายใจในความสัมพันธ์นะครับเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นอาจจะอึดอัดใจหรือว่าเกิดความรู้สึกไม่พอใจคนรักในเรื่องบางเรื่องหรือว่าในสถานการณ์บางสถานการณ์ที่เข้ามาแล้วทำให้คุณทั้งคู่นั้นมีปัญหามีความขัดแย้งกันก็เป็นได้เพราะฉะนั้นจะต้องระวังให้ดีนะครับมีปัญหาอะไรก็เปิดอกพูดคุยเคลียร์ใจกันนะครับคนที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่เรียกได้ว่าสถานการณ์นั้นใกล้เต็มทีที่จะนำพาไปถึงจุดที่ต้องเลิกลาหรือว่าแยกจากกันเพราะฉะนั้นปัญหาที่สะสมมานานถึงเวลาที่คุณทั้งคู่นั้นอาจจะต้องเปิดอกพูดคุยเคลียร์ใจกันปรับความเข้าใจกันนะครับพยายามเข้าใจนะครับ ในจิตใจของอีกฝ่ายหนึ่งให้ได้นะครับถ้าอยากที่จะรักษาความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ไว้ก็ต้องเปิดอกพูดคุยเคลียร์ใจกันให้ดีนะครับคนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลายส่วนใครที่เป็นคู่กันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคนรักกันอยู่แล้วช่วงนี้ระวังสถานการณ์บางอย่างนำพาไปสู่ความอึดอัดใจหรือว่านำพาไปสู่ความทุกข์ใจอย่างที่คุณนั้นไม่คาดคิดนะครับและเรื่องเล็กๆอาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วนำพาคุณไปสู่การเลิกลาหรือว่าแยกจากได้เช่นกันทางที่ดีก็คือการปรับความเข้าใจกันนะครับเปิดอกพูดคุยเคลียร์ใจกันซะตั้งแต่ช่วงเวลาที่ปัญหานั้นเริ่มต้นขึ้นจะได้ไม่มีนะครับอะไรที่คั่งค้างจนนำพาไปสู่ความไม่พอใจและเป็นสิ่งที่นำพาไปสู่การเลิกลาได้นะครับคนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลายช่วงนี้ต้องระวังปัญหาความรักความสัมพันธ์ที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นครับส่วนคนโสดครับต้องบอกว่ายังไม่มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะครับคิดจะรักใครชอบใครตอนแรกก็ดูเหมือนว่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีแต่ท้ายที่สุดแล้วก็มักจะมีเรื่องให้ทุกข์ใจมีเรื่องให้ไม่สบายใจคุณจึงเลือกที่จะเดินออกมานะครับหรือเลือกที่จะเก็บความรู้สึกนั้นไว้ซะมากกว่าการที่จะสานต่อความสัมพันธ์นั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วในช่วง 1 จนถึง 10 กรกฎาคม 2565 นี้คนโสดก็ยังไม่มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ครับอาจจะต้องรอคอยช่วงเวลาฟ้าเปิดต่อไปก่อนนะครับเอาละครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ในช่วง 1 จนถึง 10 กรกฎาคม 2565 นี้ผ่านพ้นไป ก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงิน และดวงชะตาการงานนะครับสำหรับวันนี้ครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ก็ขอฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับ สามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับ เอาละครับสำหรับวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันอาทิตย์ทุกคนนะครับ ก็ขออวยพรให้คนเกิดวันอาทิตย์นั้น พบเจอความสุขความสบายใจที่ตามหานะครับ หากต้องเจอเรื่องทุกข์ใจใดเรื่องร้อนใจใด ก็ขอให้เอาชนะได้ด้วยสติ แก้ไขได้ด้วยปัญญานะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย วอลเปเปอร์มือถือเสริมดวงชะตาของอาจารย์ปอคนเปิดดวง ออกแบบตามวันเดือนปีเกิดของคุณโดยเฉพาะ หนุนดวงชะตาเสริมพลังใจโดยไพ่ยิปซีและพลังของเลขธาตุทั้ง 5 สนใจเสริมดวงชะตา ติดต่อผ่านทาง LINE ID 0611498995